เพิ่มภูมิต้านทานด้วย 8 ผลไม้ที่หาง่ายใกล้ตัวและสุดยอดมากๆ อุ้ยหลายคนว่าพี่ ตอนนี้อากาศมันไม่ดีเลยเดี๋ยวแพ้นู่นแพ้นั่นแพ้นี่บางทีเราก็เป็นภูมิแพ้ง่ายๆทำอย่างไรดี วันนี้พี่ปลามี 8 ผลไม้ที่จะมาแนะนำรีบหามารับประทาน ที่สำคัญ หลังจากฟังคลิปนี้จบอย่าลืม นำมาใช้และนำความรู้นี้มา แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์พี่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ ที่พี่ปลานำเสนอมาให้ตลอด แล้วเรามาฟังกันเลยโอ้โหเป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้ จะทานเรียกว่าผลไม้อะไรหรือสิ่งดีๆอะไรที่จะมาช่วยเสริม หรือเพิ่มภูมิต้านทานให้กับเรามาฟังกันเลยอุ้ยปัญหาที่หลายคนพบ โรคภูมิแพ้มักมาจากภูมิแพ้ภายในบ้านเรือน หรือที่ทำงาน โอ้ยตัวแมลงสาบขนสัตว์รังแค และสิ่งต่างๆทำให้เรามีอาการจามติดกันหลายครั้งคันที่ตาคัดจมูก ซึ่งการรับประทานผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงจะช่วยป้องกันภูมิแพ้ได้ และนี่คือสิ่งที่พี่ปลาอยากจะแนะนำ ผลไม้แรกเลยนะคะ 1. โทงเทงฝรั่ง โอ้โห โทงเทงฝรั่งหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จัก เรามาฟังกันเลย โทงเทงฝรั่ง โทงเทงฝรั่งมีวิตามินซีสูงมาก เมื่อเปรียบเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นๆ ซึ่งวิตามินซีจะช่วยป้องกันโรคหวัดหรือโรคภูมิแพ้ และช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆให้แก่ร่างกายเป็นอย่างดี เคปกูสเบอร์รี่ หรือที่คนไทยเรียกว่าโทงเทงฝรั่ง เป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว เรียกว่าหาซื้อตามท้องตลาดได้ทั่วไปแล้วก็ไม่แพงมาก อย่างที่บอกเลยนะคะว่าถ้าเราลองรับประทานดูเราจะรู้เลยว่าสรรพคุณมากมายจริงๆ และสรรพคุณมีอะไรบ้าง 1. โทงเทงฝรั่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก เรามาฟังกันเลย ใช่เลยค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระคือกลุ่มฟลาโวนอยด์โพลีฟีนอลช่วยป้องกันโรคมะเร็งต่างๆได้ดี ช่วยลดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง และสามารถหยุดยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอก ทั้งยังต้านทานโรคเรื้อรังบางชนิดได้ เช่นโรคหลอดลมอักเสบแบบเรื้อรังโรคหลอดเลือดหัวใจ 2. วิตามินซีสูงมากๆ ถ้าใครทานดูแล้วจะรู้ว่าอร่อย แล้วก็ความที่มีวิตามินซีสูงผิวพรรณเราจะสวยด้วย นอกจากได้จากเรื่องภูมิคุ้มกัน แน่นอนเลยโทงเทงฝรั่งมีวิตามินซีสูงมาก เมื่อเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นๆ ซึ่งวิตามินซีจะช่วยป้องกันโรคหวัดหรือโรคภูมิแพ้ และช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆ ให้แก่ร่างกายเป็นอย่างดี 3. วิตามินเอสูง โอ้โห เยี่ยมเลย ช่วยบำรุงสายตาป้องกันอาการตาบอดในที่มืด ช่วยป้องกันภาวะตาบอดในที่มืดได้ดี ทำให้สายตาของเราดีขึ้น ข้อที่ 4 ช่วยรักษาโรคเบาหวาน มีการพบว่าสารจากโทงเทงฝรั่ง สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี และเป็นผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลต่ำ ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยลดไขมันที่ตับ ทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจได้อีกด้วย และที่สำคัญโทงเทงฝรั่งข้อที่ 5 มีเส้นใยสูงมาก เรารู้ไหมว่ามันดี ใช่เลย โทงเทงฝรั่ง ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น และใยอาหารจะช่วยลดการดูดซึมของไขมันและคอเลสเตอรอลอีกด้วย 6. รักษาโรคอัลไซเมอร์ โทงเทงฝรั่งช่วยป้องกันหลอดเลือดสมอง ช่วยบำรุงระบบประสาทเสริมความจำ ป้องกันความจำเสื่อมในผู้สูงอายุได้ 7. แก้ไอ บรรเทาอาการไอ แก้เจ็บคอ ต่อมน้ำลายอักเสบ ช่วยรักษาโรคต่อมทอนซิลอักเสบ ทั้งยังมีสรรพคุณแก้อาการร้อนในหรือกระหายน้ำได้ดี 8. เป็นยาขับปัสสาวะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ โทงเทงฝรั่ง ยอดเยี่ยมมากๆ แน่นอนเลย ช่วยบรรเทาอาการของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แก้ปัสสาวะแสบร้อน แล้วยังไงอีกล่ะ ช่วยรักษาปัสสาวะที่มีสีเหลืองเข้มอีกด้วย ข้อ 9 บำรุงผิวและเส้นผม สาวๆต้องชอบแน่นอน โทงเทงฝรั่งเป็นผลไม้ในกลุ่มเบอร์รี่ จึงเรียกว่ามีวิตามินมากมาย ช่วยบำรุงเส้นผม ผิวพรรณให้ดี ปราศจากริ้วรอยแห่งวัย ทั้งยังช่วยให้สุขภาพผมดี เงางามและดกดำแบบธรรมชาติ ข้อที่ 2 ผลไม้ที่เราชอบทานแล้วก็บอกเลยทานแล้วไม่แก่ นอกจากมีภูมิคุ้มกันดีก็คือ สับปะรด เพราะฉะนั้นข้อ 2 สับปะรดมาฟังกันเลย สับปะรดพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า สับปะรด เป็นผลไม้ที่ดีมากๆ รสหวานอมเปรี้ยว อุดมไปด้วยวิตามินซีที่สูงมากๆ จึงช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น ป้องกันโรคภูมิแพ้และรักษาหวัดได้เป็นอย่างดี หลายคนบอกพี่ปลาสับปะรดมันเยอะมากเลย เรามาทำคั้นน้ำแล้วเก็บไว้ดีหรือไม่พี่ปลายังย้ำนะคะ น้ำผลไม้หรือสิ่งต่างๆ ถ้าเราสามารถทำสดๆได้มันจะยอดเยี่ยมมากกว่า แล้วที่เวลาที่เราทานสดๆ วิตามินหรือสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะยังอยู่แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราผิวพรรณเราสวยและจริงนะคะ หลายคนที่ทานสับปะรดแล้วไม่แก่เร็ววันนี้ อยากมีผิวพรรณที่สวยงาม วันนี้อยากให้คนทักอุ้ยทำไมดูแล้วไม่แก่เลย ดูอายุเท่านี้แล้วยังแข็งแรงยังมีไฟยังอุ้ยกระฉับกระเฉงสับปะรดสับปะรดหนึ่งในผลไม้ที่คุณต้องทาน มาฟังกันต่อเลย ข้อที่ 3 กีวี ปริมาณกีวี 100 กรัม มีวิตามินซีสูงถึง 105 มิลลิกรัม ซึ่งจะช่วยป้องกันโรคหวัดหรือโรคภูมิแพ้อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ข้อที่ 4 แอปเปิล วิตามินซีจากแอปเปิลช่วยป้องกันโรคหวัด โรคภูมิแพ้ หรือโรคเลือดออกตามไรฟัน และช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆ ให้แก่ร่างกายได้เป็นอย่างดี ข้อที่ 5 สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ 100 กรัม มีวิตามินซี 58 มิลลิกรัม จึงช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ป้องกันหวัดและก็โรคภูมิแพ้ ผลไม้ต่อมาก็คือมังคุด โอ้โห ใครจะรู้ว่ามังคุด เปลือกมังคุดช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรีย และยับยั้งการหลั่งสารฮิสตามีน ซึ่งมีส่วนสำคัญในการป้องกันโรคภูมิแพ้และก็โรคหอบหืดของเราได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญ ต่อมาก็คือข้อที่ 7 ฝรั่ง ปริมาณฝรั่งสีชมพู100 กรัม มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 3 เท่า จึงช่วยป้องกันหวัดภูมิแพ้ เสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย และยังช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน และแน่นอนข้อ 8 คือลิ้นจี่ โอ้โห ผลไม้ที่หลายคนชอบ ปริมาณลิ้นจี่100 กรัม พี่ปลาบอกเลยว่ามีวิตามิน 72 มิลลิกรัม เพียงแค่ทานลิ้นจี่วันละ 3 ผลก็ช่วยให้ร่างกายเราได้รับวิตามินซีเพียงพอในแต่ละวัน จึงช่วยเสริมสร้างให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงยิ่งขึ้น เห็นไหมคะ ผลไม้ที่เราจะรับประทานไม่ได้เป็นผลไม้ที่หายากเลย และที่สำคัญ การรับประทานเราต้องหมุนเวียนกันรับประทาน พี่ปลาพูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าผลไม้อะไรก็ตามหรือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้าน เราอย่าทานซ้ำๆซ้ำๆกันจนบ่อยๆ หมุนเวียนกันรับประทานเพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วน มีข้อสงสัยใดๆ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วพี่ปลาจะตอบให้ อย่าลืมแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา ซึ่งเป็นเรื่องสุขภาพเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ แล้วเรามาลุยพร้อมกัน มาเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา ลุยพันเอ็ก